สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมอยู่คือหมู่บ้านผมนะครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่เรียกว่าหมู่บ้านตระกูลฉินนะครับ อยู่ภาคใต้ของประเทศจีนที่นี่เขาเรียกว่า เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วงนะครับมณฑลนี้ติดกับเวียดนามนะครับทำไมผมต้องกลับมาอยู่บ้าน ทุกคนน่าจะรู้เนาะอีกไม่กี่วันนะครับ ก็ถึงวันตรุษจีนแล้วนะครับ ทุกคนต้องกลับบ้านเกิดกันนะครับ เพื่อกลับมาฉลองวันตรุษจีน ก็เหมือนที่ไทยนะครับ วันสงกรานต์นะครับ ทุกคนที่ไปทำงานในกรุงเทพแถวกรุงเทพก็ได้ก็ กลับบ้านเกิดไปฉลองสงกรานต์นะครับ ที่จีนก็เหมือนกันนะครับ เอ่ออยู่ที่จีนนะครับ วันหยุดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าสำหรับคนที่ไปทำงานในเมืองนะครับ ไปแบบไกลมาก ไม่ค่อยได้มีเวลากลับมาอยู่ ที่บ้านเกิดนะครับ แต่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเราก็เลยกลับมาที่บ้านนะครับ ที่หายไป สิบห้า วันนะครับ เพราะว่าผมไปรับทัวร์นะครับ พาทัวร์คนไทยเที่ยวเมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานภาคใต้ของจีนนะครับ ก็เป็นไกด์มา เอ่อตลอดนะครับ ก็ถ้ามีใครอยากจะมาเที่ยวประเทศจีนนะครับ อยากจะมาเที่ยวหรือว่ามา ดูธุรกิจ ไปดูโรงงานสินค้าอะไรต่างๆก็ได้ ก็ถ้าต้องการ ไกด์หรือว่าล่ามนะครับ ก็สามารถติดต่ออาฉินมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเค วันนี้นะครับจะพาทุกคน มาเที่ยวหมู่บ้านผมนะครับ หมู่บ้านตะกวนฉิน เดี๋ยวไปดูกันว่าในหมู่บ้านนี้ มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็สำหรับ เอ่อหมู่บ้านที่จีนนะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทย หมู่บ้านที่ไทยมันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป สำรวจหมู่บ้านกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมในหมู่บ้านนะครับ ให้ทุกคนดูข้างหน้าตรงนี้ก่อนนะครับผม อันนี้คือควายนะครับผม เอาไว้ผูกตรงนี้นะครับ เอาพวกยอดอ้อยมาให้ควายกิน ทำไมเขาไม่นิยมเลี้ยงวัวกัน เพราะว่าส่วนมากนะครับ คนที่อยู่มณฑลกวางสีจ้วงอ่ะเขาชอบเลี้ยงควาย เอาควายไว้ไถนานะครับผม ไม่ค่อยเลี้ยงวัว เพราะว่าวัวไม่ค่อยแข็งแรงมันไถนา ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีแรงครับผม แล้วก็เรื่อง ถ้าเลี้ยงวัวไว้กินนะครับ ก็มีคนเลี้ยงอยู่นะ แต่คนในหมู่บ้านนะครับ นิยมเลี้ยงควายนะครับผม ส่วนข้างล่างตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ เป็นบ่อนะครับผม ในบ่อไม่มีน้ำนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวแถวบ้านเรานะครับ มณฑลกวางสีจ้วงนะครับ ส่วนมาก น้ำในบ่อมันจะน้อยหรือว่าไม่มีเลยครับ เหมือนแบบแห้งแล้งอ่ะ มันก็คล้ายๆเหมือนที่ไทยนะครับ นี่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ บ้านของคนใน คนในหมู่บ้านนี้นะครับผม ที่เขาสร้างบ้านแบบแบบนี้ ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับ สวยไหมคลาสสิกไหม แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาก็จะมีกำแพงด้วยนะครับผม สูงมากเลยกำแพงบ้าน ไม่รู้ในบ้านเขาเผาอะไรกัน เราก็ไม่เข้าไปดูนะครับ เพราะว่า ไม่เห็นเจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็ยังเป็นบ้านนะครับ อยู่ตรง หมู่บ้านนี้แหละครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสวนผัก ไร่อ้อยกันนะครับ ตรงนี้นะครับแกรนที่เอา เหล็กมาทำนะครับ แต่ก่อนเอาไม้มาทำ แล้วที่นี่นะครับ เขาก็เริ่มแบบ เอาล้อของ รถ หกล้อมาทำแล้วนะครับผม ใช้หกล้อมันดีกว่า ไม่งั้น เอ่อควายมันเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้ากันนะครับผม อันนี้ก็ทางเข้าไปในหมู่บ้าน ขวามือตรงนี้นะครับ ปลูกกล้วยปลูกผักนะครับ ปลูกไว้กิน เพราะว่าคนในหมู่บ้านนี้ ถ้าไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ปลูกผักนะครับผม เพราะว่าถามว่าคนจีนทำไมชอบกินผัก เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ ประเทศจีนคือลำบากนะครับ คนจีนเพิ่งรวยมาไม่ถึงสิบปีนะครับ แต่ก่อน หมูไก่ไม่ค่อยได้กินนะครับ เทศกาลสำคัญ ถึงได้กิน ก็เลยแบบ ไม่มีผักไม่มีไม่มีหมูไก่กินเราก็ต้องปลูกผักไว้เยอะๆนะครับ กินข้าวต้มข้าวเปล่ากับผัก ก็เลย ไม่ได้นิยมนะ แล้วก็คนจีนเขา ก็คือคิดว่ากินผักมันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เราเคยสังเกตไหมสำหรับคนที่เคยมาเที่ยวประเทศจีนนะครับ ทำไมคนจีน ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ หนึ่งนะครับ กินผักออกกำลังกายเดินเยอะ ไม่ได้รักษาหุ่นนะครับ จริงๆถ้ามีโอกาสอ้วนนะครับ <laughs> ก็อยากอ้วนเหมือนกัน เพราะคนที่อ้วนแสดงว่าเขา กิน เขาได้กินหมูกินไก่เยอะนะครับ นี่อันนี้คือสวนผักนะครับเขาปลูกอะไรกัน อันนี้นะครับเป็นผักชี ผักชีนะครับ เอาไว้ทำน้ำพริก อร่อยอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผัก เหมือนเป็นผักกะหล่ำนะครับ ส่วนผักอันนี้นะครับ ปกติไม่กินนะครับ เพราะว่า ใบมันหนามากเลยอะแต่ทำไมเขาต้อง เอ่อปลูกไว้ เพราะว่าเอาไว้สับให้มันละเอียด เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ให้ไก่กินนะครับ ส่วนอันนี้ ก็ ผักอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่คนที่ชอบทำสวน ที่ไทยมีผักแบบนี้ไว้ไหม ปลูกไว้ไหมครับ ที่ไทยผมอยู่ที่ไทยนะผมสังเกตคนไทยไม่ค่อยปลูกผักกินเท่าไหร่อยากกินอะไรก็ไป ซื้อ ในตลาดนะครับ ส่วนนี้คือกระหล่ำนะครับผม นี่อันนี้ก็ มีถัง ตักใส่น้ำไว้เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับจะมา เอ่อ ราด เขาเรียกว่ารดน้ำให้ผักนะครับ อันนี้ก็ปลูกกล้วยนะครับกล้วยพันธุ์อะไรไม่รู้ เพราะว่า เราก็ไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้นเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบ คืออยู่ในหมู่บ้านนะปลูกนี่นู่นนั่นนะครับ ความรู้เราไม่ค่อยรู้ละเอียดขนาดนั้น ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาก็เป็น มี มีกล้วยด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อย เนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับตอนที่ผมยังเด็กอยู่ กล้วยแบบนี้นะครับยังไม่สุกโดนลักไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีอะไรกินนะครับ คนในหมู่บ้านก็เยอะอยู่ ผลไม้บางอย่างไม่ทันสุกก็โดนลัก ไปกินหมดแล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่มีใครจะมา ขโมยของไปแล้วนะครับทุกคน ก็ มีตังค์อยากกินอะไรไปซื้อ ไม่จำเป็นต้องไป ลักของ คนอื่นมากิน ส่วนตรงนี้นะครับแต่ก่อนที่นี่มันเป็นสวนผักหมดเลยนะครับตอนเด็กๆผมก็ จำได้นะครับ ไม่มีอะไรทำ ก็มา เที่ยวในสวนผักกัน ไปดูนี่โน่นนั่นนะครับ ส่วนข้างหน้าก็ปลูกผัก แต่ทุกวันนี้นะครับ ปลูกไม้ยูคาหมดแล้ว เห็นไหมไม้ยูคา เพราะว่าส่วนมากอ่ะ คนในหมู่บ้านนี้เขาก็ไปซื้อ บ้านหรือว่าสร้างบ้านในตัวอำเภอซื้อบ้านในเมืองกันแล้วนะครับส่วนมากในหมู่บ้านนะครับเหลือแต่ คนแก่ พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็คนก็ น้อยมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกผักกันนะ ผักเยอะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าข้างหน้ามีบ้านสองหลังนะครับที่ กำลังสร้างอยู่ เดี๋ยวเราไปดูว่าคนจีนอ่ะ สร้างบ้านจะ สร้างแบบแบบไหน โครงโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับมันแตกต่างกับที่ไทยมากไหม ปลูกข้าวโพดปลูกผัก เมื่อกี้นะพูดมาตั้งนานเริ่มบอกว่าอาหยวนก็มาเที่ยวด้วยนะครับอาหยวนก็อยู่บ้านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังตรงนี้กันนะครับ อันนี้คือรถไถนะครับรถไถเหมือนเป็นสูบเดียวอ่ะ ส่วนที่ไทยนะครับส่วนมากใช้รถไถคันใหญ่ คูโบต้ายันมาฟอร์ดอะไรต่างๆนะครับแต่ที่จีนนะครับ เอ่อถามว่าในหมู่บ้านนี้มีรถไถไหมก็มีนะครับแต่ไม่ใช่ทุกบ้านอาจจะมีไม่กี่คันเพราะรถไถนะครับลงทุนเยอะ สำหรับคนจีนนะครับลงทุน คือ มันไม่ค่อยรวยไม่ไม่ได้รวยทุกคนนะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะไปซื้อเครื่องจักรอ่ะ เราต้องซื้อเงินสดนะครับ ผ่อนก็ น่าจะมีนะครับผมแต่ว่าไม่อยากมีไม่ไม่มีใครอยากผ่อนเท่าไหร่นะครับแต่ที่จีนนิยมใช้รถไถของจีนนะครับของญี่ปุ่นก็มีบ้างนะครับแต่มันราคามันสูง เดี๋ยวให้ทุกคนดูอันนี้หน่อยนะครับรถไถคันเล็กๆนะครับผม น่าจะประมาณ ไม่แน่ใจน่าจะถึงห้าหมื่นบาทไหมนะครับเพราะว่ามันคันเล็กมากอ่ะ น่าจะน่าจะถึงห้าหมื่นบาทอยู่นะ ส่วนอันนี้มันคล่องไงบางอย่างนะครับถ้าเราไป ปลูกอ้อยอะไรต่างๆมันคล่องนะครับ ส่วนรถไถ คันใหญ่ถ้าเราจะ ขับเข้าไปในไร่อ้อยนะครับมันอาจจะไปเหยียบตรงรากอ้อยให้ทำให้อ้อยมันตายนะครับมันเคลื่อนใหม่ยาก ก็เลยนิยมใช้รถไถคันเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านที่อยู่ข้างหลังกันเพิ่งสร้างมายังไม่นานนะครับยังไม่มีคนพักอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในบ้านดู ทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมในบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ เราดู ภายนอกนะครับภายนอกเขายังไม่ได้ตกแต่งนะครับภายในก็ไม่ได้ตกแต่งเพราะว่าเพิ่งสร้างมายังไม่นานยังไม่มีคนย้ายเข้ามาพักข้างในกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในบ้านกันนะครับบรรยากาศในบ้าน อันนี้ก็คือ เหมือนเป็นห้องรับแขกนะครับเข้ามาในบ้านเราก็เห็นเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากอ่ะ ข้างหน้าตรงกลางนะครับเขาจะเอาเอ่อป้ายเจ้าที่ละกับป้ายบรรพบุรุษเอาไว้ติดนะครับเพื่อเวลา เทศกาลจะไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผม คือเหมือนเป็นห้องรับแขกอะเข้ามาแล้วก็เจอเป็นแบบนี้เลย ส่วนโครงสร้างของบ้านนะครับแข็งแรงมากให้ทุกคนดูหน่อยนะครับ ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมเขาต้องก่ออิฐเป็นแบบนี้ไหม เพราะว่ามันแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็ใช้ปูน ผสมกับทรายอะไรต่างๆนะครับ แข็งแรงนะครับโครงสร้างแบบนี้อยู่ได้นานมาก แล้วก็ข้างล่างนะครับเขาก็จะมี ฐานไว้นะครับไม่เหมือนที่ไทยนะครับที่ไทยก็คือ ส่วนมาก เอ่อทำเสาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนนะครับผม ห้องนอนจะเป็นแบบนี้นะครับ มีแค่หน้าต่าง ที่เดียวนะครับ หน้าต่างทุกวันนี้นะครับก็ เปิดได้ใหญ่อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ หน้าต่างเล็กมากเลยนะครับแต่ทุกวันนี้มีพวก กระจกนะครับ ก็สามารถทำหน้าต่างใหญ่ได้ แสงเข้ามาเราไม่ต้องเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้านะครับผม ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน นี่ ซ้ายมือกับขวามือนะครับ เป็นห้องนะเอ่อห้องนอนนะครับ ตรงนี้เขามีเป็นทำเป็นเสาด้วยนะครับผม แข็งแรงอ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูชั้นสองว่าชั้นสองมันจะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะถามว่าอยากถามว่าห้องน้ำมาอยู่ตรงไหน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใต้บันไดนะครับผม แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกัน บันไดก็ทำเรียบร้อยแล้ว แค่ยังไม่ได้ตกแต่ง ถ้าเรามา เราดูบ้านของ เอ่อบางคนนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตกแต่งเขาก็ย้ายเข้ามา ย้ายเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า บางทีมาอยู่ที่เงินนะครับ ถ้าเงินยังไม่พร้อม เราจำเป็นต้อง เข้ามาพักเราก็ต้องย้ายมานะครับ นี่ข้างบนตรงนี้นะครับ เหมือนข้างล่างเลยนะครับ ก็มีห้องสองห้องนะครับผม อันนี้มีสองห้อง ตอนนี้คือบันไดขึ้นมาชั้นสอง ส่วนอันนี้นะครับ มีห้องน้ำอีก ห้องน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับผม ยังไม่ได้ตกแต่งเลย ส่วนข้างบนตรงนี้เหมือนกันนะ เหมือนกับช่วงข้างล่างมากเลย หน้าต่างก็เปิดตรงนี้ไว้สอง สองช่องนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศข้างนอกกัน เมื่อกี้ผมพาทุกคนจากตรงนู้นเดินมาที่นี่นะครับ ดูสวนผัก แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีไม้ยูคา ข้างล่างแฟนอาหยวน คนไทย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ก็ ฝั่งโน้นน่ามีบ้านหลังหนึ่งกำลังสร้างใหม่นะครับ ก็เหมือนบ้านหลังนี้นะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย แล้วก็มีไม้ยูคาอะไรต่างๆ ส่วนนี้คือสวนผักนะครับ ปกติก็ปลูกอะไรไว้ ปลูกผักบ้างนะครับ นี่ ทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตอนแรกนะครับผม เพิ่งเข้ามาผมก็รู้สึกว่ามัน อาจจะแออัดนะ แต่พอมาถึงชั้นสองแล้วรู้สึกว่ามัน ก็น่าอยู่นะ ถ้าตกแต่งให้มัน ดูดี สวยขึ้นนะครับ น่าอยู่จริงๆ เพราะว่าดูแล้วมันก็ใหญ่อยู่นะบ้านหลังนี้ นี่อันนี้ก็คือ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ดาดฟ้า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อย บางคนอาจจะ อยากถามทำไมคนจีนไม่ค่อยชอบ ทำเป็นหลังคาทำไมต้องทำดาดฟ้าเป็นแบบนี้ สงสัยไหมครับ เพราะว่าดาดฟ้าแบบนี้ เราสามารถเอา พวกข้าวโพดข้าวมาตากไว้ข้างบนได้นะครับ เอาไว้ตากข้าวอะไรต่างๆ แล้วก็ตากเสื้อผ้าด้วยนะครับ มันสะดวกอ่ะ แล้วก็มันไม่ต้อง ทำหลังคาเวลาหลังคารั่วแล้ว เราอ่ะก็ต้องมา ซ่อมหลังคาอีก คือทำเป็นแบบนี้จบทีเดียว นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็มี เขาเรียกว่าปวกใช่ไหมครับ เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ค่อยได้นะ ผมถาม หลายรอบแล้ว แต่อันนี้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันในหมู่บ้านนะครับ นี่ข้างล่างนะจะเป็นแบบนี้ แต่ก่อนนะย่านนี้อ่ะมันเป็น สวนผักหมดเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็มี บ่อน้ำอะไรต่างๆ เนี่ยบรรยากาศหมู่บ้านเราจะเป็นแบบนี้นะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ บ้านเยอะ แต่ว่าส่วนมากภายนอกไม่ค่อยตกแต่ง ไม่ได้ทาสีนะครับ ให้ทุกคนดูคร่าวๆหน่อยนะครับ นี่ แต่ก่อนถ้าเป็นหลังคาจะเป็นแบบนี้นะครับ หลาย ยี่สิบสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ นิยมทำหลังคาแบบนี้ แต่หลังคาแบบนี้ประมาณห้าปีเราต้องไปจัดรอบนึงนะครับ ไม่งั้น มันมีน้ำรั่วเข้าบ้านนะครับ นี่แหละครับ บ้านสร้างใหม่ ทุกคนเป็นไงบ้างนะครับ เมื่อกี้พาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในบ้านที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ยังไม่ได้ตกแต่ง เอ่อ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่ไหม ถ้าเปรียบเทียบกับ บ้านของคนไทยอ่ะ ชอบอันไหนมากกว่า หรือว่าชอบทั้งสอง ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ บ้านที่สร้างใหม่อยู่ข้างหลังนะครับ ดูจากภายนอกนะครับ มันไม่ก็ ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดูเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยม เพราะว่าทำไมสร้างบ้านแบบแบบนี้ พื้นที่มีจำกัดนะครับ เพราะว่า ประชากรเยอะอะสำหรับที่ ที่เราสามารถเอามาสร้างบ้านได้อะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลย ส่วนมากก็สร้างแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็นิยมสร้าง ประมาณสองชั้นสามชั้นนะครับ ในชนบทบ้านนอกครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นในหมู่บ้านต่อนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับที่เราเห็นคือไร่อ้อยนะครับ ผมเคยบอกแล้วนะครับเอ่อในหมู่บ้านเราอ่ะ ส่วนมากรายได้มาจากปลูกอ้อยนะครับที่เขามีตังไปสร้างบ้าน คือมาจากปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยที่ไม่เหมือนที่ไทยนะครับส่วนมากที่จีนคือปลูกอ้อยดูแลดีมากเลยนะครับคนในหมู่บ้านไม่มีอะไรทำเขาก็ไป แล้วว่าเอ่อ ถางหญ้าแล้วก็ พ่นยา เก็บใบอ้อยออกนะครับดูแลดีมากเลย ข้างหน้าที่เราเห็นนะครับ หลุมศพนะครับผม หลุมศพ ฝัง ส่วนมากยังนิยมฝังนะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าเราเอาไปเผานะต้นทุนมันก็เรียกว่าใช้เงินเยอะนะครับ ถ้าจะเผาถ้าจะฝังนะครับฝังในที่ของเราได้แต่ ฝังไปที่ของคนอื่นไม่ได้นะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็ รถขนอ้อยนะครับอยู่ที่จีนไม่ ชอบใช้ รถลากนะครับ เพราะว่ามันอันตราย นิยมใช้รถแบบนี้นะครับ ไม่มีลูกลาก เดี๋ยวเราไปข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ มีบ่อแล้วก็มี ไร่อ้อยอีกเพราะว่ารายได้หลักมาจาก อ้อยนะครับ ตอนเด็กๆผมก็ ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ผ่านที่นี่เกือบทุกวัน เวลาไป ทำงานในไร่ หรือทำอะไรก็ได้นะครับ ไปเลี้ยงวัว แล้วก็ ผ่านที่นี่นะครับผม แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลย น้ำไม่ค่อยสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็มีปลูกกล้วย ปลูกกล้วยด้วยนะครับ คนในหมู่บ้านนะครับผม เวลา ขี่รถผ่านก็มา รดน้ำให้ผัก ปลูกผักด้วยนะครับตรงไหนว่างคือปลูกได้หมดอ่ะ ตรงนี้ก็ หลุมศพนะครับ แต่ก่อนในหมู่บ้านเรานะครับมี ต้นไม้เยอะมากแต่ทุกวันนี้นะครับเอาไว้ ปลูกอ้อยกันหมดแล้ว ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับ ไร่อ้อยตัดอ้อยออกแล้วเพิ่งเผาไป จริงๆอ่ะเขารัดไม่ให้เผา ใบอ้อยนะครับแต่ก็แอบเผา เพราะถ้าไม่เผาก็ไม่รู้ว่าจะ เอ่อจัดการอย่างไร
เขาขุดลึกอยู่ใช่ไหมไอ้หลุมศพเนี่ย
มันก็ไม่เลิกนะ
เนาะ
ข้างหน้าที่เราเห็นที่มันเป็นกองดินอะเป็นหลุมศพนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งเผาไปอ้อยไป จริงๆเขาไม่ให้เผานะ แอบเผา ถ้าจับได้โดนจะ เอ่อค่าปรับ เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าผมไม่เคยโดน แต่ถ้าเผาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องระวัง ถ้าไร่อ้อยของคนอื่นยังมีอ้อยอยู่นะ ไฟไหม้เผาไปนะ เราต้องจ่ายตังค์ให้เขาด้วยนะครับ นี่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ หลุมศพ มีเยอะมากนะครับ แบบนี้มีเยอะ มันกินที่ดินเยอะอะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี เขาน่าจะสร้างเป็นวัดไว้เนาะ เอาไว้ในวัดอะ
ใช่ใช่
แต่ไม่มีใคร
ถ้าที่ไทยก็เอาไว้ในวัดแล้วก็เขาก็ทำเหมือนเบ้าเป็นเบ้าอ่ะเป็นเบ้า
อยากจะ ใช่ ฝั่งนู้นก็มี หลุมศพใหม่ ทางนี้ก็มีนะครับ เยอะมาก ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีวิไม่หาวิธีมาเพื่อมาจัดการเรื่องนี้นะ ต่อไปจะไม่มีที่ทำมาหากินแล้ว ที่เราเห็นนะที่มันเป็น กองดินหรือว่ามีหญ้าขึ้นอ่ะ คือหลุมศพหมดเลย ไม้ยูคา
ไม่อย่างนั้นก็ ทำเหมือนแบบเตาเผาก็ได้นะหนูว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนาะ
เตาเผา
ใช่ทำเตาเผาศพอ่ะก็ได้
คือคิดไม่คิดไม่ออกเข้าใจไหม คนที่คิดออกเขาก็ เสนอไปก็ คือไม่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 รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ อ้อยยังไม่ได้ตัดนะครับ ถ้าจะตัดอ้อย เขามีจัดคิว ถ้าเราตัดก่อน ผมไปโรงงานเขาไม่รับนะครับ เพราะว่า อ้อยมันเยอะไป เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับผม ไม้ยูคา เยอะ แต่จริงๆไม่อยากให้ปลูกนะ ส่วนอันนี้เขาปลูกหญ้า ให้วัวให้ควายกินนะครับ เงียบมากเลย แต่เรามาดูข้างหน้าตรงนี้กัน อันนี้มันเหมือนเป็นกองฟาร์มนะครับ คือถ้า ถ้าเป็นใบอ้อยนะ ถ้าเราไม่อยาก จะเผานะครับ เราก็ทำเป็นแบบนี้ได้นะครับ เอาไว้ขาย หรือว่าเอากลับบ้าน ทำเป็นแบบนี้แต่ว่าต้นทุนมันก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าต้นทุนมัน มันสูงคงก็ไม่มีใครอยากทำเป็นแบบนี้ละ ส่วนมากก็แอบเผา นี่บรรยากาศในไร่นะจะเป็นแบบนี้เลย มันไม่มีอะไรนะไม่ได้ปลูกผลไม้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกอย่างอื่นปลูกอ้อยอย่างเดียวครับ คนในหมู่บ้านมีตังสร้างบ้านเพราะว่าปลูกอ้อยนี่แหละ วันนี้อากาศ ไม่หนาวนะครับประมาณ ประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบองศา ใกล้ตรุษจีนแล้วอ่ะมันไม่เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วมันหนาว อ้อยก็ใกล้ตัดหมดแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะแล้ว ถ้าไปก็เป็นหมู่บ้านอื่นแล้วนะครับข้างหน้าก็มี ทางด่วนด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศในไร่ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้พาทุกคนไปดูหมู่บ้านแล้วนะครับ หมู่บ้านเราแบบธรรมดามากนะครับไม่มีอะไรพิเศษ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะครับ คนในหมู่บ้านก็ ทำไร่ทำนาปกตินะครับปลูกอ้อย ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูเยอะนะครับ แต่ถ้าหมู่บ้านอื่นนะอาจจะมีนะครับแต่หมู่บ้านเราไม่มีอะไรให้ดูธรรมดามากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วล่ะคนในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยเห็นนะครับผม ส่วนมาก ตรุษจีนมีงานอะไรบ้างส่วนมากก็ทำกับข้าว กินนะครับผม เหมือน กินเลี้ยงอะแต่เราก็ไม่ค่อยอยาก ชอบคือเราไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะครับผมยกเว้นกินข้าวแล้วก็กินข้าวไม่งั้นก็ กินเหล้าเมาแค่นั้นอะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ทุกคนนะครับรู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับให้ทุกคนดูแล้วชนบทที่จีนก็ ประมาณแบบนี้แหละครับฝากทุกคนติดตามหน่อยครับถ้ามีเวลาก็อัดคลิปลงให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ช่วงนี้ก็เป็นหวัดอยู่นะครับ